นี่คือพื้นที่นานะครับ โอ้น้องลุงสวัสดีครับน้องลุงโอ้ไม่ได้ทักทายกันนานเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อครับน้องลุงครับผม ตรุษจีนปีนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับทุกท่าน นะครับตอนนี้กำลังปรับถนนครับน้องลุง อ่า ปรับไว้ ไอ เอาตรงนี้ขึ้น โอเคนอกขึ้นไป พอได้แล้วครับพี่น้องตรงนี้ โอเคแล้ว ไม่ไม่ได้เอาใส่เยอะเพราะว่าคัน คันมันใหญ่อยู่แล้ว คันมันใหญ่อยู่แล้วก็ ประมาณนี้ก็สัญจรได้แล้วครับ ดูน้องไอ้ต้นไม้ ตอนโคก มุมนี้มุมนี้ก็จะเอาขึ้นมา ให้มันใกล้เคียงกันครับถนนเนี้ย ให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อย ต้นยูคานี่ก็อีกสองปีก็ตัดได้แล้วครับ ต้นยูคา ปลูกไว้ อันนี้ก็จะดันขึ้นมานี่นะครับพี่น้อง ให้มันสูงขึ้น เพราะว่าเวลาหน้าฝนน้ำ น้ำก็จะล้นลงไปข้างโน้น ไงง่องเลยครับพี่น้องไงง่อง โอ้ ไม่ลงนะครับ แข็งมาก ว้าว ลงแล้วครับพี่น้อง